สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คุณแม่กำลังล้างตะแกรง <laughs> อะไรอะตะแกรงที่ทำบาร์บีคิววันก่อนนะคะทุกคน <laughs> ที่ทำบาร์บีคิวอะไรอะ Family Party วันก่อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะ คุณแม่จะบอกว่าช่วงนี้เนี่ย อังกฤษนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ร้อนมากๆนะ คุณแม่คิดว่าน่าจะเป็นปรากฏการณ์เขาเรียกอะไร climate change เนาะ ร้อนที่สุดนะคะ ในรอบ 50 ปีนะคะ ร้อนที่สุดในรอบ 50 ปี วันนี้เนี่ยอุณหภูมิสูงสุดนะคะ เดี๋ยวประมาณบ่าย 3เนี่ย จะร้อนประมาณ 28-29 องศาเนาะ แต่คุณแม่มีความรู้สึกว่าที่เนี่ยร้อน 20 28 29 องศาเนี่ย คือ 25 อัพเนี่ยมีความรู้สึกว่าร้อนมากๆนะคะ เพราะว่ามันยังไงอะมันร้อนแบบร้อนเหมือนสงกรานต์บ้านเราอะทุกคนเนี่ยคุณแม่ต้องแบบ ถ้าแก้ผ้าได้ก็จะแก้นะคะทุกคน คือเป็นประมาณอย่างนั้นเลยเนาะก็ต้องแบบใส่ชุดแบบบางๆอะไรเงี้ย ใส่ชุดออกกำลังกายแต่จริงๆคุณแม่ก็แบบกระโดดเชือกด้วยแหละเนาะ กระโดดเชือกเสร็จก็แบบว่ามาแบบ วันนี้วันที่ 13เนาะ 13 กรกฎาคมแต่คุณแม่ว่าร้อนเหมือน 13 เมษาบ้านเราเลย โอ้ค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ ร้อนมากๆเนาะ เหมือนไอ้เขาเรียกว่าปรากฏการณ์ไอ้ climate change นะคะ ภาวะโลกร้อนอะเนาะ ก็คิดดูแล้วกันว่าร้อนที่สุดในรอบ 50 ปีค่ะ แล้วก็ เขาเรียกไง น้ำก็แรงด้วยนะคะ น้ำก็แรงด้วย เมื่อวานสามีบอกว่า เดี๋ยวเขาจะประกาศแต่จริงๆ หลาย ๆ พื้นที่ในอังกฤษเนี่ยค่ะ หลาย ๆ พื้นที่อย่างทางใต้เนี่ยเขาจริง ๆ เขาใช้มาตรการนี้กันแล้วนะคะ ก็คือเขาเรียกว่าอะไร hose pipe ban เนาะ hose pipe ban นะคะ ก็คืออะไรอะเหมือนจำกัดอะไม่ให้เรา ใช้น้ำแบบ ไม่ใช่สายยางอะค่ะรดน้ำต้นไม้ไม่ใช้สปริงเกอร์อะไรแบบนี้ค่ะ ต้องประหยัดน้ำเนาะแล้วก็แบบว่าอย่างจะล้างจานหรือว่าอะไรเงี้ยก็คือแบบ save water เนาะก็คือแบบว่าอาจจะล้างใส่อย่างคุณแม่เนี่ยปกติเนี่ยบ้านเรา จะล้างใส่แบบในซิงค์เลยเราไม่มีเครื่องล้างจานเนาะล้างแบบมือนะคะ ก็ เดี๋ยวจะไปหาไอ้เขาเรียกเหมือนกระมังน้อยๆอะค่ะแบบขนาดปานกลางเนาะที่ใส่ในซิงค์ได้เนาะแล้วก็ แบบถ้ามันเป็นน้ำสองน้ำสามอะไรเงี้ยก็เอาไปรดน้ำต้นไม้ประมาณนี้ค่ะ จะได้แบบว่าช่วยกันประหยัดเนาะค่ะ ประหยัดน้ำคุณแม่จะบอกว่านะคะ ตั้งแต่ จริงๆนะเดี๋ยวนี้นะคะ คือ เหมือนอะไรอะไรก็แบบขาดแคลนแล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยก็แพงด้วยนะคะ ตั้งแต่เขาเรียกไง มันไม่ใช่แค่สภาวะโลกร้อนเนาะทั้งเขาเรียกว่าอะไรอะ recession อะเขาเรียกว่าอะไรเศรษฐกิจถดถอยอะค่ะทุกคนเนาะจริงๆคุณแม่ว่า มันเป็นทั่วโลกหรือเปล่านะคะไม่ใช่แค่เมืองไทยเนาะอย่างที่อังกฤษเนี่ยก็ได้รับผลกระทบมากๆเลยนะคะตั้งแต่ช่วงไอ้สงครามยูเครนรัสเซียค่ะทุกคนเนาะตั้งแต่สงคราม ยูเครนรัสเซียนะคะคุณแม่เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะโชคร้ายนะคะมาอยู่อังกฤษเนี่ยก็มาได้แป๊บหนึ่งเนี่ยก็มาเจออะไรอะกับโควิดเนาะแต่โควิดมันก็แบบคือมันเจอแบบมันทั่วโลกอยู่แล้วอะเนาะแต่หมายถึงว่าถ้ามันเป็นในจังหวะที่เรากำลังเพิ่งจะย้ายประเทศอะค่ะคือเรายังไม่แบบมีอะไรที่ลงตัวเนาะแล้วเรามาเจออะไรสภาวะแบบเนี้ยมันก็แบบโรคระบาดอะไรเงี้ยมันก็แบบ คือมันก็ลำบากอะทุกคนเนาะพอหลังจากที่โควิดเนี่ยเริ่มจะดีขึ้นเนาะพออะไรๆเหมือนเริ่มจะดีขึ้นนะคะก็มาเจอสงครามไอ้ยูเครนรัสเซียอีกเนาะค่ะ ก็จริงๆเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบนะคะทั่วยุโรปเนาะพวกสินค้าและบริการอะไรต่างๆเนี่ยก็คือมันก็แพงขึ้นเนาะค่ะ ก็อย่างค่าไฟนะคะค่าไฟแล้วก็ค่าแก๊สเนี่ยเพราะว่าแก๊สเนี่ยเราใช้แก๊สที่ ก็เรียกไงรัสเซียเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตแก๊สที่เป็นรายใหญ่อยู่แล้วเนาะทั้งแก๊สทั้งน้ำมันนะคะของโลกเราอยู่แล้วเนาะแล้ว ส่งออกอะนะคะแต่ว่าอังกฤษเนี่ยไม่ได้อันนี้สามีพูดนะคะคุณแม่ก็ไม่ได้อ่านข่าวเท่าไหร่เนาะไม่ได้แบบรู้ลึกรู้ละเอียดอะไรเงี้ยค่ะก็ เราไม่ได้ใช้แก๊สที่มาจากรัสเซียเท่าไหร่เนาะที่อังกฤษนะคะแต่ว่าใช้แก๊สที่ หนู
Bye bye.
เออพอดีคุณแม่เปิดน้ำให้เขาเล่นข้างนอกค่ะแล้วคุณแม่ก็แบบทำงานบ้านไปด้วยเนาะก็เลยทำคลิปด้วยหนูโอเคไหมคะลูกเอากระดาษเหรอลูก
Body, body, body.
<laughs> ล้างตะแกรงที่ทำบาร์บีคิวเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอะคะเข้ามาเอากระดาษไปวาดรูปเล่นข้างนอกเนาะคุณแม่เปิดน้ำให้เขาเล่นนิดหน่อยไม่อยากให้เขาเล่นเยอะเนาะค่ะบอกว่าเออเราต้อง save water อะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันอากาศมันร้อนนะคะก็เข้าใจเขาเนาะ เมื่อกี้เล่าถึงอะไรอะ เล่าถึงว่าไอ อังกฤษเนี่ยไม่ได้ใช้ แก๊สไม่ได้ใช้พลังงานที่มาจากรัสเซียเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ส่วนมากเนี่ยจะนำเข้ามาจาก อะไรนอร์เวย์นะคะที่สามีบอกนะเอออันนี้คุณแม่แบบไม่ได้การันตี100%คือเล่าต่ออีกทีหนึ่งเนาะค่ะไม่ได้ใช้แก๊สมาจากทางนู้นแต่ว่าก็ใช้แก๊สมาจาก ในยุโรปเนี่ยค่ะในของนอร์เวย์เนาะแต่ในความคิดของคุณแม่คุณแม่คิดว่า นอร์เวย์เขาก็อาจจะนำเข้ามาอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะและอะไรแบบเนี้ยเนาะก็คือ มันก็คือมันมีผลกระทบไปหมดเนาะคุณแม่ว่าที่เมืองไทยเองเนี่ยก็คุณแม่ก็พอได้อ่านข่าวบ้างก็น่าจะมีผลกระทบเหมือนกันอย่างราคาน้ำมันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างแก๊สเนี่ยปกติอย่างที่บ้านเราเนี่ยสมมติว่าเราจ่ายปีหนึ่ง1,000สมมตินะคะ 1,600 1,200 ปอนด์อย่างนี้ใช่ไหมคะคือมันค่อยๆขยับมาเนี่ยภายใน 6-7 เดือนเนี่ยค่ะขยับแบบมันขยับแบบสูงมากนะคะคุณแม่ว่าสูงมากกว่า 200%เนาะสมมุติว่าอย่างค่าแก๊สเนี่ย ตอนปกติเลยเนี่ยใช้ 1,200 ปอนด์เนาะต่อปีนะคะ ต่อมามันก็ขยับเป็น 1,600 แล้วตอนนี้มันน่าจะอยู่ 2,000 กว่าแล้วนะคะ แล้ว สามีบอกว่า เดี๋ยวเดือนมกราหรือกุมภามันจะขึ้นอีกนะคะซึ่ง คาดว่าบ้านเราเนี่ยบ้านคุณแม่เนี่ย มันจะขึ้นไปถึงประมาณ 4,000 ปอนด์นะคะต่อปีซึ่งมันเยอะนะคะเฉพาะค่าแก๊สเนี่ยก็เป็นแสนกว่าแล้วนะทุกคนซึ่งแบบเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีแค่อะไรค่า council tax ใช่ไหมคะที่เดือนหนึ่งตกประมาณไอ้แสนกว่าบาทเนาะแสนกว่าบาทนะคะตีเป็นเงินไทยค่ะ ค่าแก๊สก็ประมาณ 40,000 อะไรอย่างงี้ 40,000 50,000 อย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้คือไม่ใช่แล้วมันจะแตะแบบ 200,000 คือมันมากกว่า 200% นะคะ แล้วก็น้ำมันเนี่ยก็ขึ้นด้วยนะคะน้ำมันที่แบบน้ำมันรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เนาะ คือพลังงานเอาอย่างนี้แล้วกันเนาะพลังงานนะคะแล้วก็มาวิกฤตนี้อีกพอแบบว่าตรงนั้นเนี่ยจะขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็ มาวิกฤตภัยแล้งนี่อีกนะคะที่ในรอบ50ปีเนาะที่ซึ่งมันเป็นเขาเรียกคุณแม่ว่าภาวะโลกร้อนอะเนาะอย่างตอนที่จริงๆเนี่ยการรณรงค์เรื่องเขาเรียกอะไร climate change เนี่ยมันเหมือนมันเริ่มจะโอเคละแต่พอเริ่มจะมีการรณรงค์ทั่วโลกเริ่มมีการรณรงค์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่พอมีไอ้โรคระบาดอะไอ้โควิดมาเนี่ยมันก็เลยทำให้การเขาเรียกไง คือเราก็ต้องทั่วโลกเนี่ยหันไป รับเขาเรียกไง เขาเรียกแก้ไขเรื่องโรคระบาดก่อนใช่ไหมคะก็เลยเหมือนลืมเกี่ยวกับเรื่อง ภาวะโลกร้อนไปค่ะแต่พอแบบตอนนี้มันก็มาเหมือนบึมทีเดียวเลยนะคะเนี่ยตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะอย่างที่ฝรั่งเศสหลายๆประเทศนะคะอย่างที่กรีซที่ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยก็คือแบบว่า มันจะมีแบบไฟไหม้ค่ะอังกฤษก็เหมือนกันนะคะแถวใกล้ๆลอนดอน 2-3 วันที่ผ่านมาไม่ใช่ 2-3 วัน last week อะค่ะเนาะก็คือ นะคะ มันก็ทำให้เกิดอะไรอะภัยแล้ง อากาศร้อนมากนะคะแล้วก็ไฟไหม้อย่างเงี้ยค่ะวันก่อนเนี่ยพูดถึงอย่างภัยแล้งเนาะ ครอบครัวเราจะชอบไปเดินรอบรอบอ่างเก็บน้ำเนาะทุกคนคือ แบบอ่างเก็บน้ำอะน้ำในเขื่อนเนี่ยคือแบบแต่ละที่นะคะเหลือแบบน้อยมากนะคะแล้วก็ อย่างในฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ย ที่คุณแม่เล่าไปตอนแรกว่าทางตอนใต้เนี่ยเขาใช้มาตรการที่แบบประหยัดน้ำโดยการเขาเรียก hosepipe ban ไปแล้วเนาะตามหลาย ๆ พื้นที่นะคะฮัดเดอร์ฟิลด์เนี่ยเดี๋ยวเขาจะประกาศวันที่ 26 เนาะก็คือจะเริ่มใช้วันที่ 26 เดือนนี้นะคะ 26 สิงหาเนาะก็เนี่ยค่ะ คุณแม่ก็ถึงว่าเดี๋ยวจะสามีก็จะเตรียมต้องเตรียมไปซื้อไอ้กระบะ ไอ้อะไรอะเล็กๆมาไอ้ขนาดปานกลางอะเนาะมาใส่ไอ้สำหรับล้างล้างไว้ล้างจานแล้วก็จะได้เอาน้ำสองน้ำสามเนี่ยน้ำสองน้ำสามไปรดต้นไม้เนาะ ประมาณนั้นค่ะ ล้างตะแกรงเสร็จละก็เดี๋ยว จะไปล้างไอ จะไป วันนี้ก็ซักผ้าอยู่นะ เป็นแม่บ้านก็วันนี้ก็มาแชร์นะคะ ก็มาแชร์ชีวิตเขาเรียกไงไลฟ์สไตล์เนาะค่ะลูก
Mama, make tin foil boaty.
อ๋อ tin foil boat หนูให้คุณแม่ช่วยเหรอลูก หนูให้คุณแม่ช่วยไหมคะ มาเดี๋ยว คุณแม่ช่วย
Yeah, tin foil boaty.
จ้ะ มา say hello ทุกคนก่อนไหมคะ
Hello, tukun, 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 tukun.
ฮัลโหลทุกคนอ่ะโอเคโอเค พอละพอละ เดี๋ยวคุณแม่ทำ boat ให้นะคะ
Ooh.
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายรอป๊าป๊าตื่นแล้วเราค่อยเอาเสื้อผ้าไป charity shop เนาะ เอาเสื้อผ้าของแบบเก่าของ แบบที่มันตัวเล็กแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ไปให้ charity shop เนาะเขาจะได้ไปขายต่ออันไหนมันดีๆอะไรเงี้ยเขาจะเอาไปขายต่อแล้วก็เอาไป เขาเรียกเอาเงินไปเข้าแบบ พวกมูลเขาเรียกอะไรเหมือน องค์กรต่างๆอะค่ะที่เป็นช่วยเหลือสังคมอะเนาะ ค่ะ ที่นี่เขาจะมีแบบว่า charity shop เยอะนะคะ
Stop, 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 stop.
โอเคได้โอเค
Stop. You need to. It's too big, it's too big. You need to fold it first.
Alright, alright. จ้าจ้า
You need to fold it. Not like that!
ก็ fold first ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆเราทำอย่างนี้ก่อนไงคะลูกเราจะได้รู้ว่าเราจะเอาแบบใหญ่ขนาดไหนไง ใช่ไหมคะ ถ้ามันประมาณนี้หนูโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
Yeah.
ประมาณนี้นะคะ หนูไม่ต้องเสียงดังนะคะ ไม่น่ารักเนาะลูกเนาะไม่ต้องแบบว่าอารมณ์เสียไม่จำเป็นต้องอารมณ์เสียนะลูกเนาะตอนนี้อากาศมันก็ร้อนแบบมากพออยู่แล้ว ถ้าเรายังจะมาอารมณ์เสียอีกมันก็แบบ
Mommy, I don't want it big like that.
It's alright.
I want the canoe again.
Pardon?
I want the canoe.
The canoe เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงทำอันนี้นะเราทำสองอันดีไหมเอานี้
Canoe.
เดี๋ยวเดี๋ยวมาม่าบอกก่อนมาม่าบอกก่อน เราทำสองอันดีไหมคะลูกสองอันดีไหม เขาจะเอา tin foil <laughs> ให้คุณแม่ทำ tin foil ทำเป็นเรือให้อย่างนี้นะคะ โอ้ยลูกชายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำอีกอันหนึ่งอ่ะอันนั้นไปก่อน อันนั้นไปเล่นก่อนปะแล้วเดี๋ยวคุณแม่ทำแคนูให้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว โอ๊ย เดี๋ยวต้องเล่นกับลูกชายแล้วล่ะค่ะทุกคนคะเนาะเดี๋ยววันนี้จะให้ดูเนี่ยสภาพ วันวันหนึ่งเนี่ยถ้าเขาปิดเทอมเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าเล่น entertain เขาเนาะอันนี้ก็ make เขาเรียก maze อะไรอะ maze นะคะคุณแม่ก็อาจจะออกเสียงไม่ค่อยถูกเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายก็จะออกไปเล่นเต็นท์กับลูกครับครับอย่าไว
Make boat.
please
Please.
yeah โอเค เนี่ยค่ะก็จะแบบ อากาศข้างนอกเนาะแดดแบบอย่างนี้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวคุณแม่ทำ boat ให้อ่ะหนู bye bye ทุกคนก่อน bye bye ทุกคนหนู bye bye ทุกคนก่อน bye bye ยังไม่เอา bye bye ดีๆสิลูก bye bye everybody <laughs> ยายยายอะไรแม่ไม่ได้คุยกับยายลูก
Bye bye, yay, yay.
โอเคนะคะทุกคนค่ะยังไงวันนี้ขอตัวก่อนละกันเนาะค่ะยังไงถ้าเกิดว่าได้ผ่านเข้ามาชมคลิปคุณแม่ไหมในอังกฤษนะคะ ก็เนาะถ้าถูกใจก็ กดไลค์กด Subscribe ให้คุณแม่ไหมในอังกฤษด้วยนะคะส่วนถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรเนาะข้ามๆไปค่ะค่ะบ๊ายบายค่ะ